สวัสดีตอนเช้าๆฮะวันเสาร์ วันนี้ก็ ออกเต็มวัน ก็จะยิงปลานิลก่อน ช่วงเช้าฮะ เดี๋ยวช่วงประมาณสักสี่โมง สี่โมงห้าโมง เกือบเที่ยงเดี๋ยวค่อยไปดูปลาโด เดี๋ยวไปเฝ้าปลาโด ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมฮะแต่เปลี่ยนตำแหน่งขึ้น ก็มาตัวนี้ก็ได้สองตัวแล้วเนี่ย ตัวที่สอง ไซส์ก็ฝ่ามือฮะไซส์ประมาณครึ่งโลได้ ตัวหนึ่ง สองตัวแล้วฮะ ตัวนี้หมายมันก็ลกๆหน่อยก็ใส่สาย พี อี ไปร้อยปอนด์ ปลาก็มาเรื่อยๆฮะปลามัน เป็นปลาคลอง อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เอาปืนปืนศูนย์ออกมาสองวันซ้อนยิงให้มันเข้ามือ ก็ เริ่มที่จะอ่าเข้ามือแล้วแหละ ก็พลาดน้อยอ่ะ อย่างยิงห้าอย่างนี้ก็พลาดสักสองอย่างเงี้ยฮะ อย่างเมื่อวานนี้ก็เจ็บตัวก็ไม่พลาดเลยอย่างวันนี้พลาดไปหนึ่งแหละ ปลามันหันหน้าเข้ายิงพลาดไปหนึ่งได้สองยิงไปสามได้สอง ก็มันอยู่ที่จังหวะด้วยเนาะว่าเออ ปลามันหลบมั่งอะไรมั่งหลายอย่างปลาลึกมั่งกะผิดมั่งอะไรเราไม่ใช่ว่า ยิงแล้วมันจะถูกทุกตัว ก็ สวัสดีตอนเช้าๆครับ อ่าฮะ หมวกลืมไว้ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นมา แดดร้อน ก็เอาตัวนี้ออกมาฮะตัวใหม่ล่าสุด ปลาก็ใส่นี้ สวัสดีครับอ่าบางโบ อ่าออกมาดูปลานิลช่วงเช้าๆ เดี๋ยวพอประมาณสักสี่โมงอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยขยับไปดูปลาชะโด ตรงอ่างเก็บน้ำ เพราะว่าวันอาทิตย์ก่อนไปเจอไว้ไม่ทัน ไซส์ประมาณห้าโลนะเห็นอยู่ มันมันเป็นคลองที่ต่อกับอ่างคลองเล็กแล้วมันล่องผ่าน มันเป็นต้นไผ่ครับมันมัน มันมันมาขึ้นจิบตรงกอไผ่ เดี๋ยววันนี้จะไปเฝ้า มันต้องได้ยิงแหละวันนี้ จะโดนไม่โดนค่อยว่ากัน ไซส์ไซส์มีห้าแน่นอนฮะ เพราะว่า ตัวเขียวเลย ตัวเขียวดำ ออกฟ้าฟ้าเขียวเขียวนะฮะสีสวยเลย วันนี้มันต้องโดน ฮะ ไว ออก อย่างรอโอ้ครับ มัน เราต้องแต่งตัวดูดีฮะออกมายิงปลา เราจะแต่งตัวดูดีไม่ได้ ก็ได้สองแต้มนะฮะแต้มก็มันก็จะเป็นปลาไซส์นี้ถ้ามีปลาไซส์ใหญ่ก็น่าจะโลไซส์โลเงี้ยฮะ ปลามันก็เลาะมาเรื่อยฮะ พอแดดมันจ้าๆหน่อยอยู่ข้างนอกมันขยานอย่างด้านนอกอย่างเงี้ย อย่างอย่างด้านนอกอย่างเงี้ยบางจะเข้ากล้องด้วยเหรออย่างด้านนอกอย่างเงี้ยมันมันเป็นโล่งๆใช่ไหมพอใสๆหน่อยมันมันก็น่าจะหลบเข้าป่า ตอนตอนนั้นผมก็ยิงอยู่ด้านซ้ายมือฮะที่ได้เมื่อวานนี้วันนี้ก็ขยับมา ไปด้วยพี่บังเข้ากล้องด้วยเหรอบังขอเข้ากล้องด้วยเหรอ เข้าไหม จะได้เพิ่ม ไม่เจอบังมาสองสามเดือนแล้วคิดถึงบังจัง โควิดไม่ไปหาหรอกกลัว ยิงคนเดียวดีกว่า ก็ปลานิลก็มีไซส์นี้มาเรื่อยๆอย่างเมื่อวานนี้ก็ไซส์ไซส์ได้ไซส์โลไปสามตัว ทดลองปืนไปไซส์เล็กๆสองสามนิ้วก็ยิงวันได้ไปหกเจ็ดตัว หมายหมายสวยฮะหมายไม่หมายไม่วิ่ง เขาเรียกว่าหมายเป็นแบบว่าหมายอยู่กับต้นไม้ไม่วิ่งไม่ขี่ไปเรื่อยเปื่อยขี่จะ อยู่แค่ต้นเดียว อย่างอยู่ครึ่งวันก็ครึ่งวันเลยอย่างเงี้ยฮะ อย่างปลาดุกก็อยู่ข้างๆกันฮะแต่ไม่ได้ยิง ที่บ้านไม่มีใครกินปลาดุกเลยถ้ากินปลาดุกโอ้โห วันหนึ่ง ยิงปลาดุกอย่างเดียวก็เป็นสิบ ไซส์โลโลครึ่งเท่านั้น ประมาณนี้นะครับปลาที่ได้ นี่ แล้วก็ปืนที่เอามายิงก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดอ่า New Bondtech RA สี่ อ่าฮะติดศูนย์จ้ะ เป็นแบบยึดน็อตบนนะจ๊ะ อ่ามันจะเป็นตัวปรับแต่งให้เข้าก่อนยังยังไม่ได้สมบูรณ์เพราะว่าชุดศูนย์ยังไม่ได้สั่งมา สั่งมาก็ผิดแต่ก็ต้องทำใหม่ ศูนย์หน้าก็ผิดก็บากลงอย่างนั้นแล้วก็ สั่งเขาตัดให้มันเป๊ะคราวนี้พอเราเราเรามาใส่รางปั๊บเราก็ยึดน็อตสอง ยึดน็อตหน้าสองตัวน็อตหลังสี่ตัวจบเลย เพราะว่าผมกะมาหมดแล้วว่าความสูงของศูนย์หน้าเท่าไหร่ศูนย์หลังเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องไปยุ่งยากในการคำนวณแล้วว่ากูต้องเจาะฝังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าของผมมันเป็นระบบยึดน็อต อืม R R A สี่ก็จะเป็นแกนอย่างนี้ฮะประมาณนี้เป็นลงสีดำไว้ สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นศูนย์เปิดข้างนะฮะ อ่าเก็บสาย เก็บสายไวไวเหมือนเดิมเหมือนเราเลงรางทั่วไปเพราะว่าอ่าชุดสายมันจะอ่าอยู่ตรงปีก อ่าไม่มีไม่มีฟาดศูนย์นะฮะอ่าศูนย์ศูนย์ตัวนี้คือสายมันออกก่อนที่จะไป ลูกดอกไปถึงศูนย์แล้วจากนั้นแล้วก็ปลอดภัยครับ ของผมเป็นระบบอ่าสาย พี อี ฟาดตรงปีก ก็สองแต้มนะฮะแต้มนึงอยู่ด้านล่างเนี่ย ก็ ก็ประมาณนี้ฮะ ไซส์สวยๆ โอเคฮะเดี๋ยวยิงก่อนดีสักสองชั่วโมงคงจะได้ไปดูปลาโด โอเคฮะแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์ลงนะครับ ดูตัวปลาฮะอืมอืม ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ ไซส์โลกว่าๆได้ครับ อู้อู้ ไม่เล็กนะครับ ดู ตัวนี้มีน่าจะมีโลครึ่ง มีโลสองแน่ๆล่ะ อุ้ยขึ้นข้างหลังอีกค่ะเอ้ยตัวเบลอเลยนู่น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 ให้ดู นู่นนู่นนู่น มันนั่นน่ะ นั่นนั่น โอ้ยเอ้ย ไลฟ์สดอยู่พอดีเลยเวนเออหนูเห็นไหมเห็นไหมนะเงียบเงียบอยู่ อยู่ตรงไม้ขาวๆออกมาขวามือไหมแดงแดงแดงเห็นไหมนะ ไซโลลงแล้วโอ้โห เอ้ยเอ้ย อ่ะไม่เป็นไร อ่าถือว่าถือว่ารอดไป ไอตัวไม่รอดก็ค่อยว่ากันไอตัวรอดก็รอดไป ถือว่าถือว่า อ่า รอด อ่ะโอเคฮะก็ให้ดูไซส์ปลาโลครึ่งสวยๆเดี๋ยวค่อยดูติดตามฮะ สวยๆแล้ววันนี้มีไซส์สวยๆมาโอ้โห อ่ะโอเคฮะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวรวมให้ดู ว่าไซส์สวยๆมันจะ ได้กี่ตัวโอเคครับ ครับก็ กลับมาแล้วฮะก็ได้ปลานิลไซส์โลกว่าอยู่สามตัว ไซส์ครึ่งโลอยู่สองตัวแล้วก็ไซส์ประมาณสี่นิ้วอยู่ตัวหนึ่งแล้วปลาช่อนตัวหนึ่ง ก็พอได้ครับวันนี้ พอดีไปไปสาย ปลามันลงพอดีไปยิงไปยิงที่เดิมๆมันไม่ค่อยมีตัวพอดี ย้ายหมาย มาก็พอได้ตัวนะฮะพรุ่งนี้ไปเช้าๆหน่อยก็น่าจะ ได้ไซส์สวยๆฮะก็โอเคฮะ ไซส์สวยๆวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ